ถวายเครื่องราชสักการะ
สำหรับชุดนี้นะคะเป็นชื่อชุดว่าจินตลีลาแด่แม่นะคะ ซึ่งเป็นชุดจากโรงเรียนบ้านเหลี่ยมวิทยาสรรค์นะคะ ก็อำนวยการฝึกสอนโดยท่านผอ.สมศักดิ์สุขสมัยเช่นเคยนะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุนันทาปิติธโนนะคะสำหรับรายนามผู้แสดงก็ประกอบไปด้วยเด็กหญิงศศิประภาปราบนอกนะคะ เด็กหญิงรัตนาเทศนอกค่ะ เด็กหญิงนิตรดีจานนอกค่ะ เด็กหญิงสุภาพรอาพัฒนอก เด็กหญิงสกาวงคำลือนะคะ และเด็กหญิงอรุณกมลโพนอกค่ะ ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญรับชมรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ
แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใครไหนที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง แม่มีน้ำใจใหญ่เกินนาที เปี่ยมคลังด้วยความหวังดี ล้นเต็ม ห้อง อันทุกภัยไหนจะมาต้อง สวงแม่กั้นของทุกภัยมีให้มีทาง แผ่นดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทร ยังมีฝั่งกักขังคงคา อันพระคุณแม่ประดุจดังห่วงเวหา ไม่มีขอบฟ้า เขตสวรรค์กั้นรักจากแม่ แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพค้ำจุน นุ่นนำแผ่ คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพค้ำจุน นุนนำแผ่ คุณของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู
ครับก็จบลงไปนะครับชุดการแสดงถือเป็น ไฮไลท์ชุดสุดท้าย